ศิลปินเสริมโชคของเรานะครับระดับครูบาอาจารย์นะวันนี้ก็ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับมีเพลงใหม่มาฝากหนุ่มสมุทรสงครามพี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างครับ
สมุทรสงครามตั้งอยู่ริมน้ำแม่กลอง เป็นหนึ่งไม่มีสองผมขอรับรองเต็มที่ ไปอัมพวาหรือจะมาบางคนที สมุทรสงครามเดี๋ยวนี้ยินดีให้มาค้างแรมตลาดน้ำอัมพวา สถาหลวงพ่อบ้านแหลมแจ่มจ้าดังสมศักดิ์ศรี ท้าวเวสสุวรรณวัดจุลามณี ถ้ามาที่นี้ ของดี มีสม ใจ หิ่งห้อยแม่กลองอยู่ที่คลองอัมพวา แสงสีสวยเจิดจ้าถ้าได้มาชิดใกล้ จะพาไปดูเขาขายปลาทูเข่งใหญ่ แล้วซื้อไปฝากได้ไหมได้ใจญาติญาติทุกคน นั่งเรือลอยลำตลาดน้ำมีของฝากมากล้น จนเป็นที่ลงไหล ลิ้นจีก็หวานเหมือนน้ำตาลคนให้ หมดสิ้นสงสัยด้วยน้ำใจ ที่ผม มี อย่ามัว รีรอไม่ต้องให้งอเลยนะ ผมจะคอยรับหน้า พาน้องเที่ยวทุกที่ ไปดูนาเกลือแล้วเอาเกลือไปฝากน้องพี่ที่ดอนหอยหลอดเดียวนี้ยังมีคนเที่ยวมากมาย กะปิคลองโคนยังโดนใจคนมากลายเป็นที่กล่าวขานถ้ามาครั้งใด ต้องซื้อไปกลับบ้านใช่ว่าผมปากหวานสา บานว่าไม่ ลืม
สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
สวัสดีครับ
ต้อมสวัสดีค่ะ
พี่ต้อมสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค้รับ
โอ ก็
นั่นลูกๆสวัสดีด้วย
นี่นี่ถ้าเป็น
ครูบาอาจารย์มา
นะถ้าจะเป็นแบบคนอื่นมาร้องก็คงร้องเป็นแบบธรรมดาธรรมดานะเพลงนี้สบายๆเลยนะแต่นี่ยังสูงอยู่อีกค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหยังไม่ทิ้งลายเลยอะแล้วก็แบบก็คือคนก็ถามกันมาเยอะว่าเอ๊ะจริงๆสุพรรณนะทำไมตอนนี้มาสมุทรสงครามก็คือมีเมีย
อีกที่หนึ่ง
มีเมียอยู่ที่เดิมนั่นแหละไม่เกี่ยวกันหรอกอันนี้ก็คือมีการ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเลยเกินไปเพราะที่จริงเราอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ว่าเพลงมันพาไปไง
อ่า อืม
พอเพลงพาไปแล้วทีนี้มันก็ต้องเที่ยวสมุทรสงครามอะไรมีผลหมากรากไม้อะไรพวกนี้ปีของคนอะไรพวกนี้
ที่เล่ามาทั้งหมดของเด่นประมาณสิบอย่างของเขาหมดเลยนะ
ของเขาทั้งหมดเลย
ใครจะไปติดตามฟังเพลงนี้กันได้ที่ไหนครับ
YouTube แล้วก็บริษัทสิงโตคำราม
บริษัทสิงโตคำรามหรือว่า search ชื่อเพลง
อ่า ชื่อเพลงก็ขึ้นเลย
หนุ่มสมุทรสงครามนะครับ
สมุทรสงคราม นะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ครับผมไปฟังกันนะครับขอบคุณครับพี่ต้อมครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
เพราะฉันไม่เคยสักที คำนี้ไม่เคยบอกใคร อยากให้เธอได้ยินจากผู้คนรอบกายว่าใจฉันชอบเธอคิดถึงแค่เพียงหน้า